หมูหวานไข่นกกระทาค่ะ เมนูโปรดของเด็กๆที่บ้านเลยค่ะ สามชั้นนุ่มหวานๆ มีไข่นกกระทาเพิ่มด้วยยิ่งอร่อยเลยค่ะ มาหั่นหมูสามชั้นกันก่อน หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำได้เลย หั่นให้หมดดีเลยนะคะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ใส่หอมแดงซอย ผัดจนส่งกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นตามด้วยหมูสามชั้น ผัดไปเรื่อยๆให้หมูสามชั้นเริ่มสุก และปรุงรสต่อด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ พริกไทยหน่อย น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่า และผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดจนน้ำตาลปี๊บและส่วนผสมละลายเข้ากันดี ผัดไปเรื่อยๆจนข้นขึ้นแบบเจ๊เลย เสร็จแล้วใส่ไข่นกกระทาหั่นครึ่งลงไป ผัดต่ออีกเล็กน้อยค่ะ ให้น้ำหมูหวานของเราเคลือบตัวไข่นกกระทาดี แค่นี้ก็น่าทานแล้วล่ะค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูหวานไข่นกกระทา บ้านไหนอยากลองทำทานก็ลองเลยนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ